ตอนนี้โลละเท่าใดก็เขาเจ้าให้อะ
โล90แต่เฉพาะหมู ขุน หมู
หมูน้อยๆส่ำนี้แม่นบ่
น้อยๆตัวผู้ขุน
เขาเจ้าสิเอาส่ำนี้วันเถาะ
เอา20กว่าโล10กว่าโลขึ้นนี่ละ
ต่อก็มาเรื่อยๆอยู่
เรื่อยๆมายามเรื่อยๆผู้ซื้อก็ได้ <laughs> ของเฮาใหญ่พอทัน
เออ
แต่ราคามันก็บ่ได้ดีนะ ต้อง
พ่อบัดนี้พ่อพันธุ์พ่อไปได้มาแต่ไสพ่อพันธุ์เพิ่นน่ะ
พอพันธุ์การ ของเจ้าของล่ะก็เลยขายไปแล้วมันดื้อโพด
เฮาต้องเปลี่ยนตลอดบ่
ก็ บ่นั่นปานใดดอกพอพันธุ์ก็ได้เปลี่ยนก็หายากก็ เอาทับไปเรื่อยๆแต่ว่ามันเอาเปลี่ยนใหม่มามันดื้อเลยขายไป
บ่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าว่าอัน หาลังเทียมัน ย่านมันเป็นเลือดชิดย่านมันผสมลูกจังซี่นะ
แม่นแต่ว่าผู้ก่อนพ่อค้าเขาก็ว่าโอ้ยบ่เป็นหยังกับพ่อบ่ว่าทับไปโลดบ่ว่าเฮาขายบ่ได้ขายตัวใหญ่พ่อบ่เว้าเพียงซั่น
โอ้
เอาบ่แม่นเพราะว่าพันธุ์ดีพันธุ์ ราคาสูงคือเขาหั่นว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง อินเตอร์ฟาร์ม ทีวี นะครับสำหรับคลิปนี้มีพาพี่น้องมาเบิ่ง คอกแพะฟาร์มแพะนะครับ มาติดตามความก้าวหน้าว่า ระยะนี้นะครับ ผู้เลิกเลี้ยงก็หลายนะครับพี่น้องครับแล้วก็ ตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ก็เป็นการเลี้ยงแบบยืนโล่งนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ไปตัดกฐินมาให้กิน นะฮะ พิกัด ฟาร์มก็อยู่บ้านเกื้องน้อยนี่นะครับผมตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ รายละเอียดสิเป็นจังได นะครับระยะนี้มันเป็นตะไปตะมาบ่สิพาพี่น้องมาสอบถามรายละเอียดกับคุณพ่อเพิ่นนะครับ
สวัสดีครับผมสินายทองพูน ปฏิทนังฟาร์ม แพะอยู่บ้านเกิงน้อย
ขึ้นตำบลปะโคได้เนาะพ่อเนาะ
ตำบลปะโคครับ
นะครับพ่อมาฮอดปีนี้แล้วเฮาเลี้ยงมาโดนปานใดแล้วฮึ
บ่2 ปีกว่าแล้วบ่93นาที
ให้ว่าตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่กับเริ่มเลี้ยงที่แรกกับตอนนี้ราคาเป็นจังไดมันไกลกันบ่
ก็ ช่วงหนึ่งมันก็100กว่าบาทอยู่110 บาทอยู่เดี๋ยวนี้มันก็90 บาท
ถือว่าลงหลายบ่พ่อ
ถือว่าลง
แต่ว่าก็เห็นเกษตรกรหลายคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยก็มันได้เลี้ยงมาแล้วว่าจั่งซี้ว่า
ได้เลี้ยงมาแล้ว
เฮาได้ขายจักหุ่นแล้วคือพ่อ
โอ้ก็บ่หลายหุ่นแล้วบ่ก็บ่ได้นับไว้มันสิขายหลายเที่ยแล้วติ
โอ้ 2ปีนี่ก็หลายหุ่นแล้วเด้
หลายหุ่น
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นเด้เนาะพ่อเนาะ
เพิ่มก็ขายไปนำเรื่อย พอ ใหญ่จักหน่อยก็ขาย
พ่อค้ามาซื้อแถวนี้นี่เพิ่นมาจากทางใดพ่อ
มาจากขอนแก่น
หลักๆเลยแม่นบ่
ก็ ที่แรกก็ พ่อค้าเลาะเฮานี่ล่ะเขาสวนกวางแหน่โนนสะอาดแหน่บัดนี้ที่
โนนสะอาดเขาสวนกวางน้ำพองขอนแก่นนี่เนาะ ว่าบ้านเฮาบ่กินแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไปส่งอยู่แม่นบ่
ซื้อไปส่งล่ะ
บัดนี้ว่าต้องไปตัดผักกฐินผักเกษตรซุมื้อเลยติ
ไปคู่มื้อ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับอันนี้ก็สิเที่ยงแล้วเนาะเพิ่นก็สิอยากอิ่มแน่แล้ว
หญ้าก็บ่ กินพักนึงแล้วแต่เช้ามานี่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
67
ไป ขี่รถไกลมาหาลังมือเห็นนำผักเกษตรอยู่ข้างทาง
นั่นแหละ สิเห็นเรื่อยอยู่ล่ะรถคัน
ไปตัดมือเลยจักรอบ มือหนึ่งไปตัดจักรอบ
สองรอบ
มือเช้ามารอบหนึ่งวังหันก็ไปอีก
เช้า ไปอีกว่าสิกินยามแลง
วันนี้บ่ายสิไปอีกบ่บาดเนี่ย
บ่ แล้วมื้ออื่นพุ่นล่ะ
เฮาให้เพิ่นกินมื้อละจักรอบพ่อ
สองรอบ
บ้านแม่นี่ท้องบ่นี่หรือมีลูกจังได๋
ท้อง ท้องหมด
ออกแฝดสามจักเที่ยบ่ช่วงนี้
แฝดสามก็มี
ได้ป้อนบ่พ่อ
มันก็บ่ได้ป้อนเนี่ยนั่นแฝดสามซะละเนี่ยแดงนี่
ปล่อยให้กินตามกระเยื่อมเลยแม่นบ่
กินจังซี่แล้ว
โอ
พุ่นน่ะลูกมันน่ะนอนอยู่พุ่น
้ ตัวเล็กตัวน้อยก็หลาย
หลายอยู่
หลักๆแล้วเขาเอิ้นพันธุ์อีหยังก่อนนี่พ่อ
ก็พันธุ์ธรรมดาเฮานี่ล่ะพันธุ์
พื้นบ้านนี่แม่นบ่
พื้นบ้านธรรมดานี่ล่ะ
ได้พี่น้องเบิ่งแตก
สิเลี้ยงง่ายกว่ากันแหน่จักหน่อย
ยัวๆอยู่ ตอนนี้โลละเท่าใดก็เขาเจ้าให้อะ
โล90แต่เฉพาะหมู่ ขุน หมู่
หมูน้อยๆส่ำนี้แม่นบ่
น้อยๆตัวผู้ขุน
เขาเจ้าสิเอาส่ำนี้วันเถาะ
เอา20 กิโล10 กิโลขึ้นนี่ล่ะ
ต่อก็มาเรื่อยๆอยู่
หาเรื่อยๆ มายามเรื่อยๆผู้ซื้อก็ได้ <laughs> ของเฮาใหญ่พอทัน
เออ
แต่ราคามันก็บ่ได้ดีนะ
มันก็ธรรมดาแต่งัวตัวบักใหญ่ก็ยังลงแม่นบ่
แม่น
ก็มีลงนะครับแม่ท้องก็มีนะครับ
ท้องมันท้อง
พ่อบัดนี้พ่อพันธุ์พ่อไปได้มาแต่ไสพ่อพันธุ์เพิ่นน่ะ
พ่อพันธุ์การ ของเจ้าของล่ะก็เลยขายไปแล้วมันดื้อโพด
เฮาต้องเปลี่ยนตลอดบ่
ก็ บ่นั่นปานใดดอกพ่อพันธุ์ก็ได้เปลี่ยนก็หายากก็ เอาทับไปเรื่อยๆแต่ว่ามันเอาเปลี่ยนใหม่มามันดื้อเลยขายไป
บ่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าว่าอัน หาลังเที่ยมัน ย่านมันเป็นเลือดชิดย่านมันผสมลูกจังซี่นะ
แม่นแต่ว่าผู้ก่อนพ่อค้าเขาก็ว่าโอ้ยบ่เป็นหยังดอกพ่อบ่ว่าทับไปโลดบ่ว่าเฮาขายบ่ได้ขายตัวใหญ่พ่อบ่เว้าไปจั่งซั้น
โอ้
เอาบ่แม่นเพราะพันธุ์ดีพันธุ์ ราคาสูงคือเขาซั่นว่า
ตัวน้อยก็บ่เป็นหยัง
น้อยก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าส่วนมากผู้เขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าก็อยากได้ตัวน้อยแม่นบ่พ่อ
อยากได้ตัวน้อยตัวส่ำเนี่ย
จักโลพ่อส่ำนี่
ประมาณ16 17โลนั่นล่ะ
เพิ่นมักส่ำนี้
ก็20กว่าโลนั่นล่ะ มันเฮาเลี้ยงบ่ได้จักเที่ยมันเขามาซื้อไวโพด
โอ้
คันเขามาก็ได้ให้เขา
อาลังเจียนี่ว่ามันสิใหญ่บ่ทันขนาดออกลูกเทื่อละหลายๆแม่นบ่
ออกเลยเนี่ยก็จังตัวนี้ตัวดำ <laughs> มันก็เนี่ยหมู่นี่แต่คนก่อนเขามาซื้อเขาก็คุ้มเอาเด้แต่ว่ามันน้อยโพดก็บ่ให้เขาเนาะน้อยหลายเขาก็บ่ได้
โอ้90 บาทติ
90 บาท
เอาคันซ้ำนี่จักโลนี่พ่อเอา
นี่ประมาณ17
เอามันก็ส่งตัวใหญ่อยู่
หนักอยู่แต่ก็บ่ได้2 เดือนนี่แหละ
2 เดือนแล้วแม่นบ่เพิ่นนั่น
ที่2 เดือนนี่แหละ2 เดือน
เอาเว้าจังเว้าอยู่นี่2-3 เดือนนี่มันก็พอขายแล้วติล่ะพ่อ
ก็พอแล้วคันเราขายหน่อย แต่ว่า
แต่ส่วนมากเพิ่นก็คันใหญ่หลายเพิ่นว่าแม่ปลด
ปลดตัวแม่มันก็บ่ให้แต่ตัวผู้นี่ล่ะ
เขาก็อยากได้ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
ท้ายมันก็มีขึ้นมีลงบ่เรื่องราคาก็ได้
นอนนอน
ซุมหนึ่งก็ปุ่นน่ะนอนอยู่ทางในนะครับพี่น้อง
ก็ ท่านพ่อเดือน
พ่อค้าก็มาถามเรื่อยๆ
มาเรื่อยอยู่ มานอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
ในภาวะปัจจุบันเนี่ยพ่อคิดว่า มันสมพอสิเป็นตาเลี้ยงตัวบ่เอา
ก็คัน90นี่ก็ พอ อยู่ได้อยู่ละแต่ว่ามันก็บ่ได้หลาย
90นี่ยังถือว่าได้อยู่ว่าเนาะ
อาศัยขายไปเรื่อยลูกมัน แม่มันหลายก็ได้
ใส่พอพันธุ์เพิ่นตัวใดตัวนี้
พอมันขายไปแล้วเขามาเอางวดของมัน
โอ้
ว่ามันดื้อมันส้นตัวน้อย เนี่ยมันส้นเนี่ยมัน
จังซี่ เนี่ย
ส้นแบบนี้แหละ
บาดนี้เฮาก็เลยเอาตัวในคอกเลยแม่นบ่เป็นพ่อพันธุ์เฮาบ่ได้เปลี่ยนมาแม่นบ่บาดนี้ต่อไปนี้
ก็คือว่าสิเอาหมู่นี่แหละเป็นพันธุ์เดี๋ยวเอาเขามาทับจากคุณซะก่อนกับหมู่นี่ก็จังสิทับได้ เดี๋ยวนี้มันก็หัวก็ได้2 เดือน
โอ้ที่แล้วมานี่คือเขาเจ้าว่าบ่อยากให้เอาพอในคอกเก่ามาทับว่ามันสิเกิดเลือดชิดว่ามันสิตัวน้อยตัวหลอด
บ่
แต่ว่าเฮาคิดว่า หลอดก็สร้างมัน
หลอดก็ สร้างมันก็ข้าวเดียวมันก็ อันเราเขาบ่ได้ขายอันกันตัวใหญ่หลายเขาก็บอกตัดราคาลงคือเก่า
นั่น
ขาย20 กิโลลง นี่ล่ะ
20ลงบัดเพิ่นเป็นราคาอยู่บัดพอได้
ลอง พอได้
คันใหญ่หลายเขาบัดกดอีก
กดอีก
ฉะนั้นแล้วเฮาอย่าไปคาล่ำเถาะว่าเป็น
<laughs>
เลือดชิดเลือดบ่ชิด
นั่นละเขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะผู้เขามาซื้อก็ได้
บัดนี้บ่ได้เฮ็ดพยาธิบ่ซุมื้อนี่
ก็ บ่เห็นมันเป็นหยังจักเที่ยแหมเขาสิบ่พยาธิอะไรบ่เลี้ยงมานี่บ่เคยฉีดยาพยาธิจักเที่ย
ปล่อยไว้เลย
ปล่อยเลยก็2-3 เดือนก็ขายแล้วแหมว่าหวานเป็นหยังเที่ยจังซี่แหละก็บ่เห็นมัน2 เดือน
มีท้องอืดบ่พ่อช่วงนี้
มีอยู่ช่วงนี้บ่เป็นหรอก แต่ห่างๆอืดไกลกันเฮาว่ามัน ผิดปกติย่างออกจากคอกบ่อยากย่างนำหมู่ตาใสๆก็ไปตบท้องมันก็ ดังปึ้งๆแล้วก็น้ำมันพืชมากอกก็เซาเลย
ได้เลยแม่นบ่น้ำมันพืชนี่
ได้ แกก็ทาน้ำขาวไป
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับก็มีแต่ตัวพี่ๆอยู่ได้อล่ะเนาะบ่ได้ว่าจ้อยว่าแห้งเด้เบิ่งสังเกตเบิ่งนะครับ
ก็ตามนั่นก็บ่ว่าจ่อยเด้อซ้ำนี่แต่เห็นเขาซื้อมามันก็มีแต่ตัวจ่อยแต่มาเขาคอกนี่ว่ามีแต่ต้นอ้วนบ่เขาว่า
โอ้ยมันก็เป็นตาอ้วนอยู่พ่อเบิ่งพ่อให้มันกินแหน่
กินจนว่าพุ่นแล้วมันหมดก็เอามาใส่พอปานนี้แล้วยามมี
ช่วงนี้หน้าร้อนหน้าแล้งมีปัญหาเรื่องไข้เรื่องป่วยบ่พ่อ
บ่มีบ่เห็นเป็นหยังจักเที่ย
หน้าฝนเป็นจั่งใดหน้าฝน
ฝนนี่ก็จะมีแน่
เป็นหวัดบ่
เป็นหวัด
อยากจามอยากไออยู่วันเถอะ
จามไอจามหลายแต่ว่าก็บ่พอสิเป็นหยังดอกมื้อสองมื้อมันก็เซา
ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่
ก็ว่ามันเลี้ยงง่ายอยู่นั่นล่ะก็บ่ว่าซ้ำยากปานใดดอกบ่ได้ฉีดบานฉีดยามันจักเที่ย
ประสบการณ์2 ปีนี่เจอปัญหาหลักๆ คือปัญหาหยังพ่อ
ก็บ่เห็นว่ามันเป็นหยังเลยก็ไถมื้อสองมื้อมันก็เซาเองมัน
เศร้าอยู่
เซาก็บ่เห็นว่ามันตายมันหยังนี่ก็จังซี่ก็ฮ้อนไถมื้อหนึ่งสองมื้อ ลากว่าแห้งแน่ๆๆ
แต่ว่านี่ล่ะมันดื้อหม่องมัน
มันดื้อ
มันไปแห้งมาแห้ง
ถ้ามีเขานี่โอ้ถ้าซุ่มบ่มีเขาใครอยู่เนี่ยซุ่มนี่ถ้ามันส้นกันมันก็บ่บาดบ่เจ็บปานใดมันก็ตำมันล้มซื่อ
แม่นว่าได้ออกมาแฝดสามพ่อก็ปล่อยมันกินตามกระเยิ่มเลยบ่ป้อนมันเถอะ
บ่
มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ
ก็ใหญ่นั่นแหละตัวสามมันก็ตัวหลายเดือนมันก็5 เดือน6 เดือนมันก็ใหญ่แล้ว
โอ้คันได้ราคาแม่นคือเก่าแม่พ่อคือสิคักแม่เนาะแม่นบ่
แม่น
150ซ้ำนี่ก็ว่าแม่นจังแล้วเด้ผมว่าแม่นบ่โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเราก็เลี้ยงจังซี่เด้ครับบ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดพยาธิอีหยังมากมายแล้วก็
ปล่อยตามธรรมชาติมันอยู่จังซี่ล่ะก็
ให้กินก็หาผักกฐินให้กินมีแนวอื่นเสริมบ่พ่อมีห้ำมีเฮิมบ่
บ่ได้ให้หยัง
กฐินอย่างเดียว
กินกับหญ้าซั่น
หญ้าแนวใดพ่อ
หญ้าตามให้อ้อยให้หยังเฮานี่ล่ะหญ้ากับแก่กับหยังนี่เล่ามา
กินอยู่
เป็นเขี้ยเป็นหยังหมดล่ะกินจนหมด
โอ้เคี้ยเพิ่นนังสิมักคักแล้วเนาะ
คักเขี้ยนี่ <laughs> ก็เป็นเขี้ย
ว่ากันสมมุติว่าเพิ่นมีอาการไข้นี่ อาการเพิ่นสิเป็นจังไดสิเบิ่งวิธีใด
ก็ไข้ก็เอายาแก้ไข้แก้หยังให้กินนี่ล่ะ
เพิ่นสิเหงาบ่หรือว่าเบิ่งดังเบิ่งหยังเพิ่นบ่
ตามันก็เป็นรอยๆมันเหงา ตา มันก็เป็นรอยๆล่ะเฮาเบิ่งก็มันเบิดอยู่แต่มันน่ะมันบ่เข้าหมู่ดอก เบิ่งก็รู้จักไว้อยู่คันมันบ่เข้าหมู่แล้วเฮาสังเกตเบิ่งว่ามันเป็นจังไดก็ฮู้โลด
บัดนี้ยาเป็นยาแนวใดเฮาไม่ให้เพิ่นกินบัดเนี่ย
ยาแก้ไขเฮานี่ล่ะ ธรรมดานี่ล่ะยาแก้ไขคนนี่ล่ะ
ของเด็กน้อยหรือของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็ได้เด็กน้อยก็ได้มีก็ให้กินไป
ยาเม็ดได้บ่พ่อ
บด
บดเอาติ
บดใส่น้ำใส่หยังกอกมัน
บัดนี้มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮาก็เอากฐินมาถิ่มไว้จังซี่น้ำจังซี่ติพ่อเอาไว้จังซี่ติน้ำ
ก็น้ำก็ใส่ถังจังซี่ล่ะมันกินเบิดละสองถัง
โอ้ถังนี้หมดละ
ถังก็หมด
เพิ่นก็สิหากินเอาเอง
หากิน
บัดนี้ยามมื้อแลงเพิ่นนอนไสบัดนี้คอกม่อนหม่องเก่าเพิ่นบ่
พุ่นแล้วก็เข้าพุ่นแล้วเฮากันบ่ปล่อยบ่ได้ยามคืนมันหมาจอกหลาย
โอ้มีหมาจอกนำ
หาหมาจอกเข้าได้มันย้านมันกัดนี่แล้วก็มาอยู่จังซี่ล่ะหมาจอก
มันก็จอบอยู่ของมันล่ะติ
จอบของมันน่ะยามเว้นก็มา ไล่ลงไปพุ่นละป่าอ้อยพุ่นละ
ทำความเข้าใจพี่น้องนิดนึงนะครับข้างในเนี่ยเพิ่นสิเป็นหม่องนอนเพิ่นนี่สิเป็นคอกม่อนเก่าเนาะพ่อเนาะ
ของมันเก่าน่ะ
นะครับ EP เก่าเดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเป็นจังได
ก็นอนนำเดินนั่นนี่บ้านของมันมันนั่นล่ะ
ในคอกม่อนปกติเรานอนพื้นมันก็นอนได้อยู่เด้ล่ะ
นอน นอนอยู่คันบ่เข้าคอกมันก็นอนนำหมู่นี่ล่ะ
นี่แม่ขี้โผเพิ่นคือเพคักแท้เพิ่นจังได
มันมีลูก
โอ้มีลูกแล้ว
มีลูก
พ่อจักเดือนเพิ่นออกลูกรอบนึงนี่เพิ่นตั้งท้องโดนปานใดเอา
บ่4 เดือนอยู่4 เดือนกว่าๆแน่นี่ล่ะ
4 เดือนกว่า
ปกติ
เอ้าคันซั่นปีหนึงสิบ่ได้สามหุ่นพุ่นว่า
มันก็ได้สองหุ่นหุ่นสามมันก็บ่ทันได้ นั่นล่ะมี
บ่ถ้วนปานใดเนาะ
บ่ถ้วน นี่แหละน้อยๆก็ลูกสองตัว
โอ้นี่ลูกได้ลูกแล้ว
ลูกสองตัว
เอาแพร่เร็วเด้อพ่อแม่นบ่
แม่ไว้อยู่ มันมีแม่หลายอยู่คราวเดียว
สูงสุดเคยได้ราคาเท่าใดก็พ่อ
แต่110 บาทบ่เที่ยนึงก็มีแต่เที่ยเดียวนั่นล่ะก็ถอยลง
ต่ำสุดเด้เคยได้เท่าใด
จน70
70ต่ำแล้วแม่นบ่
ต่ำแล้ว มันก็จะมาขึ้นแน่นี่ขึ้น90
แต่ว่าคันสิเว้ากันไปจังหนึ่งก็คือว่าเฮาบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายก็ลงแฮงอยู่ดอกไปตัดผักเกษตรเนาะ
ลงแฮง ตัดผักเกษตร ทำยามนี้มันก็อึดแน่หน้าฝนมามันอึดดอก ไปเอาไกลแน่
หน้าฝนก็ระวังเรื่องมันชื้นมันหยังไปซั่นแหล้ว
หน้าฝนก็เปียก ใบอ่อนไปซั่นแหล้ว
โอ้คันเพิ่นเป็นลอยๆเพิ่นเป็นบ่เข้าหมู่ก็ สังเกตเลยว่าอาการเพิ่นเริ่มสิบ่ดีแล้วจังซี่ติ
เริ่มไข้ละบ่ไข้ก็ท้องอืดเฮาก็ไปเบิ่งมัน ไล่มันออกมาหาหมู่ก็ เอาแนวมันกินเอายาเอาหยังกิน
บัดนี้ พ่อค้านี่เพิ่นสิโทรมาหาเฮาก่อนบ่หรือว่าเพิ่นมาจาดเอาโลด
โทรอยู่ บาง2 อาทิตย์ว่าหั่นก็โทรอยู่มีพ่อจับไปว่าท่านพ่อพ่อสิโทรดอกว่า เขาจะมาจับหุ่นนี่ล่ะนี่
หุ่นนี่แม่นบ่
โทรมา3-4 มื้อนี่ล่ะ
พ่อค้าก็รายเก่าเฮานี่ละ
รายเก่า
ผู้เคยค้าเคยขายนำกัน
ผมก็เคยมาเอา แต่ว่าเขาเป็นพ่อค้าใหญ่หมู่นี่ก็ไปขายให้เขานั่นล่ะ เขาว่า ถ้าเอาแพะไปแต่นี่ก็ไปขายให้เขานั่นล่ะ เขาก็เว้าสู่ฟังอยู่ ว่าแพะตัวหัวโล้นบักใหญ่ๆ นั่น เขาก็มาขายให้หนูว่าซั่น เขาเคยซื้อเคยขายนำกัน เขาได้ไปเขาก็ไปขายต่อ
เป็นหยังคือได้เฮ็ดออกมาอีกวะ
ก็มันหลายแล้วมันก็อั่งกันซนกันเนี่ย อยากให้มันกว้าง เฮ็ดออกมาเรื่อย
มันกว้างให้มันมีหม่องแล่นมันดอก
มีหม่องแล่นนะ เพราะว่าแพะมันบ่ได้ปล่อยเนาะ
ตื่นเช้ามาแต่ละมื้อก็ตัดผักเกษตรอย่างเดียว
ตัดผักเกษตร <laughs> ไปเรื่อยๆ
หาลางมื้อขี่รถผ่านครับพี่น้องครับ โอ้ย พ่อเราแข็งแรงอีหลีเด้ นำเอาอยู่นำข้างทาง
ไปจั่งซั้นก็มีความสุขในใจของเฮา ไปเรื่อยๆ แล้ว
โอ้ ก็แยงติพ่อบัดนี้
เกียก็แยงมันแหน่ ตัวใดดีบ่ดี งามแท้ตัวนี้ เพราะว่าพอได้
พอได้เบิ่งได้แยง
เบิ่ง
แนวหมู่นี้มันอยู่กับใจมักนำอยู่เด้เนาะพ่อ แม่นบ่
แม่นอยู่ เป็นหยังก็เฮ็ดมาคักแล้ว แต่กี้ควายหลายๆ ก็ขายถิ่ม
เออ ไปจั่งใดที่แรกจั่งคิดว่าสิเลี้ยงนี่ เอ้า
ที่แรกก็ไปเห็นเขาซื้อมาก็ว่ามันงาม บ่เคยเห็นแพะเนาะ ว่า งามก็เลยว่าขายซะเพียงว่าเล่น เขาก็ว่าเอาแม่ เอาแม่ก็เอาตัวผู้น้อยสองตัวเนาะ ซื้อมาเลี้ยงเบิ่งนะ พอดีเลี้ยงได้ 2 เดือนก็มี เขามาถามซื้อ ว่ามีแพะขายบ่ มี เขาก็
ไม่ส่งสิเป็นเงินอยู่ตัวนี้ว่าสิติ
ส่งว่ามันสิดีไปทางหน้า ที่ก็ว่ามันสิขายได้หมดทั้งแม่เนาะ แม่ก็สิราคาเดียวกันติ เฮาก็บ่รู้จักเนาะ คันไปเลี้ยงนี่มันก็สิบ่ได้ไวอยู่บ่
คันรุ่นว่าสิออกแฝดเทื่อละสองเทื่อละสามปานนี้แม่นบ่
แม่น
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ เดือนมีนาเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เดือนมีนานะครับ 2567 ราคานะครับ แถวอำเภอกุมภาวานี่เขาเจ้ามาซื้อ เขาเจ้าก็ให้อยู่ 90 คือจั่งใดก็พ่อ
90 ตัวแพะขุน
แพะขุนนี่ 90
90
นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะมีพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม โอ้ย สะแม่นคักแม่นเนี่ย เอา มันบ่มีทางล้มพี่น้อง จนกว่าสิเลิก เฮ็ดหยังคือกันเนาะพ่อเนาะ ช่วงท้ายๆ นี้อยากให้พ่อฝากแหน่ สำหรับผู้อยากเลี้ยงแพะ มันเป็นตาเลี้ยงบ่ มันเป็นตาเฮ็ดต่อบ่
ก็มันก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอก แต่สมมุติว่าเฮามีเวียกมีงานหลายอย่างก็เลี้ยงไป ก็พอได้อยู่ ทำนั้นก็ได้ขายเนี่ย
ราคาก็สิขึ้นสิลงตามกลไกการตลาดนี่แหละ
พอได้ ราคาก็ ขึ้นลงธรรมดา น้ำขึ้นเขาก็สิได้หลายเนี่ย น้ำลงเขาก็ธรรมดา
แต่ที่สำคัญนี่
เลี้ยงควายนั่นล่ะ
ผมว่าต้องมีใจมักแหละพ่อมันบ่
แม่น ใจมักนำเรื่องเฮ็ดได้ บ่มันอีหลีก็ยากอยู่เด้เฮ็ดหยังก็ได้ <laughs> อันนี้มันไป หมดเนี่ยก็ไปนะหาอยู่ซั่นล่ะ โอ้บ่ทันมีหญ้ามีหญ้าก็ปล่อย
คันปลูกแปลงหญ้าไว้ก็สิไข่เนาะพ่อเนาะ
ให้อยู่ปลูกไว้แพะบ่หลายก็เลยไถปลูกมันแล้วก่อนแพะหลายก็จังสิปลูกหญ้าต่อจังซั่นแหล้ว
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับคอกแพะ นะครับผมพ่อคันแม่นว่า ผู้เพิ่นซื้อเบิ่งอยู่หรือว่าผู้อยากมาแบ่งมาปันพ่อมีแบ่งปันบ่ช่วงนี้นะ
ก็มีอยู่ สมมุติว่าอยากได้ก็มีให้อยู่
พิกัด
แม่ม่านจังซี่ล่ะอยากได้แม่ม่านไปเลี้ยงก็
มีจังซี่ก็มีเนาะ
มี แม่ม่านแมง
ฟาร์มเฮาบ้านนี่หยังก่อนนี่บ้านเกื้องน้อยตำบลประโค
บ้านเกิงน้อย มันบ่พอ
อำเภอกุมภวาปี ขันมาถามหาในบ้านเกื้องน้อยนี่สิบอกว่าจั่งใดคุณพ่อหยังก็
ถามหาฟาร์มแพะพ่อทองพูนอยู่ไสเขาก็สิฮู้จักดอก
เอาพี่น้องครับจะไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะสอบถามกันได้นะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ยังเลี้ยงอยู่คือเก่า นะครับผมคลิปก่อนก็ เดี๋ยวสิขึ้นจอไว้ให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณคุณพ่อ นะครับผมที่ให้ข้อมูลสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พ่อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ